เหยียบเราขึ้นมา
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันหยุดนะครับ ก็เลย พากันนะครับ มา ต่อนกครับ วันนี้มาทีมงานนะครับ หายหน้าหายตามกันนะครับ กับอีกหนึ่งท่านนะครับเพิ่งมาสมทบ นะครับ ผมนะก็เป็นใครไปไม่ได้ที่ไม่ค่อยมาต่อนกครับ ผมนานๆทีมาต่อนกนะครับ เอ้า พ่อบัตร
มีอะไร
โอ้ เอามากี่ตัวนี่วันนี้นี่
เอามาสอง
เอามาสองตัวนะครับเอาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่สวัสดีเลย
เพราะว่ามีรถส่วนตัวดิ
วันนี้มีรถส่วนตัว เอาไหนว่าไม่ค่อยได้ออกต่อเลยเพิ่งได้เอารถส่วนตัวมาเนี่ยได้ไงอ๋อผิดคนเนาะโอ้คนนู้นคนนู้นอันนี้ออกทุกวัน
ทุกวันมาสู้มือมาสู้มือ มาสู้มือ
โอ้
มาสู้มือ
เอารถส่วนตัวมาเอามากี่ตัวนี่สองนะครับพี่น้องครับโอ้โหไม่ธรรมดา
ฟ้าใหม่
อย่าให้ผมได้โทรเรียก169นะวันนี้
ฟ้าใหม่กับฟ้าประธานมาวันนี้
โอ้เอาของจริงมาเลยใช่ไหมวันนี้
วันนี้เล่นของจริงเลย
ครับ
วันนี้ก็เจอเพิ่งเจอแล้วมาประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนี่
ฮะ อะไรนะ
เจอแล้วมา2 อาทิตย์แล้ว
เหยี่ยวเข้า
ลุงเขารู้จักแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ติดไหมเหยี่ยวติดใช่ไหม
เรียบร้อย
โอ้โหครับเกือบหัวเสียหัวหายเนาะ
ขนกำลังจะ ติด
โอ้
ขนยังไม่
ครับ
นั่นเลย
ดีให้มันเฝ้าให้ไม่เป็นไรเนาะวัดเนาะ ครับก็ประวัติสองนะครับวันนี้
พ่อบัตรมันต้องโหด
มันต้องโหดมันฮา
โหดเร็วดีเลยล่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถามอีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้เห็นหน้ากันนานแล้วนะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับ ก่อนสงกรานต์อีกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ยังไง
ตั้งแต่โควิดระบาดมา
<laughs> ครับนี่แหละครับ อีกท่านหนึ่ง เป็นใครไม่ได้ครับพ่อควรครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อโอ้หายหน้าหายตาเลยเป็นไงเห็นว่าปล่อยนกปล่อยหนูในช่วงนี้หรือยังไงพ่อ
โอ้ปล่อยหลายซึ่ง ขาดน้ำแน่บ่ขาดน้ำแน่ซึ่งแบ่งให้เขาเจ้าไปซี่หาตัว
โอ้ เหลือกี่ตัวนกต่อทีนี้
ห้วยก็สิบ่หาหกตัวอยู่ติ
โอ้เหลืออยู่เนาะ
คือเก่าละ
ครับครับ
ขาดบ่ได้ดอก
ครับ ครับวันนี้ก็พามาแถวบ้านอะไรนะพ่อบัตรบ้าน ตัดโตนนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะยังไงวันนี้ป่าใหม่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นะครับ ก็พอมีนกมีหนูขันอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับ มีเข้าใหม่ไหมพ่อมีเอามาเข้าใหม่ไหมนกเอามาจากที่อื่นมี
มีเอาว่าล่องเบิ่งมือนี่เหรอนี่
โอ้ พอควรก็สองอยู่แล้วครับ
สองอยู่แล้วมันเป็นนกเอามาไม่ดอกแต่ว่าก็เคยได้เฉลยแล้ว
โอ้มีเฉลยแล้ว
อยู่นำเขาเจ้าว่า มานำเจ้าของก็มีแล้วอันละตัว
โอ้ครับผมครับผม
ตัวละเฉลย
วันนี้ก็ยังไงก็รอดูครับวันนี้
ถ้ารู้จักใจกันหรอก
3 คน5ต่อนะครับพ่อควร2ผม1พ่อบัตร7พูดไม่ใช่ครับ <laughs> พ่อบัตร2นะครับผมโอเคครับยังไงขออนุญาตพรางพระเนียดนะครับผมยังไงเดี๋ยวรอดูวันนี้ทั้งวันจะเป็นยังไงนะครับ เอ้าเดินมาเจออาจารย์ใหญ่พอดีครับพี่น้องครับ ทำอะไรเหรอลุง แย่ไข่มดแดงเหรอ เอาใส่ลังนะเอาใส่ลังมัน <laughs> โอ้โหตอนนี้เหนียวมากครับพี่น้องครับ พ่อบัตรประมาณเท่าไหร่แล้วพ่อ12 คอนแล้วเหรอ13แล้วว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้นะครับสุดๆเลย หา ยากจริงๆ <laughs> บนอะไรบนอะไรฮะ <laughs> โอ้ หมายนี้รู้สึกว่าสุดๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ <laughs> คงจะได้พี่นาหมายอีกหมายใหม่แน่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ สุดๆนะ นกมันไม่ร่วมเข้าร่วมเลยครับพี่น้องครับ ไม่สนใจนก ต่อนกอะไรเราเลยนะครับ แต่พอควรเป็นยังไงบ้างไม่ทราบนะครับ โทรไปครั้งล่าสุดเห็นว่า เข้ากันอยู่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง ของผมเนี่ยโอ้โหครับ สุดๆครับ <laughs> กินยากกินยากนะครับยอมรับเลย ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอทีมงานนะครับเดี๋ยวยังไงจะนัด กันไปหมายใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ตรงนี้หรือ ขยับขยายยังไงนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับตอน บ่ายโมงครึ่งครับพี่น้องครับ เอานกลงพากันนกลงพอดีครับ ฝนก็มาครับ โอ้ ก็จะย้ายหมายใหม่ครับพี่น้องครับ ดีนะที่เอานกลงแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเคลื่อนย้าย นะครับไปอีกหมายนะครับ พ่อควรก็เลยเอารถ ออกก่อนครับพี่น้องครับเผื่อ ออกไม่ได้ครับเผื่อมันติดลม ตอนนี้ก็นกเหลือนกพ่อบัตรครับอีกหนึ่งตัว <laughs> เอามาแค่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ อยู่ตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันบอกว่าอยู่แถวแถวถนนอะไรอย่างนั้นนะครับ ครับดูถนนครับ เผื่อมัน เปียกมานี่ไม่ไหวแน่ๆครับนี่มาสามคนนี่เข็นไม่ไหวแน่ๆครับผม ดูครับ <laughs> บอกว่าอยู่แถวถนนอยู่ในป่านี่แหละครับนี่ โอ้ ครับบรรยากาศฝนครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีครับพี่น้องครับดู ดูครับ ร้อยเลยแบบนี้ ผมก็ใส่สองไม้นะครับผมย้ายออกจากดอนนะครับเพราะว่ากลัวอันตราย นะครับ โอ้ นะครับ <laughs> เซียนใหญ่นะครับผม อ้าว เร็วหน่อยเร็วหน่อยเอาเกี่ยวอะไร <laughs> ยิ่งรีบอยู่นะครับไปเกี่ยวกับกิ่งไม้อีกนะ โอ้มีโอ้มีร่มข้างด้วยนะครับเอาเร็วเร็วเร็วจันใหญ่ <laughs> เร็วเร็วเร็วฝนตกแล้วนะ รีบหน่อยรีบหน่อย <laughs> เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเอาเร็วขึ้นรถนักเรียน <laughs> เอาโอ้ เอานักเรียนกลับบ้านได้เอาดื่มนมหรือยัง ฮะ
ยัง
ยังไม่ดื่มนมเนาะ <laughs> ไปไหนต่อเราวันนี้พ่อบัตรที่นี้
ไปนู่น
ฮะ ไป อะไรนะที่ของ โอ้โหเซียนมดเนี่ยใช่ไหมพ่อ
ไปดูก่อน
ฮะ
จะเล่นไม่ได้
ได้ไหมล่ะ
ฝนตกเนี่ย
ลองไปดูก่อนเนาะ หรือยังไง
ช่วงหลังก็ปิดเลย
ฮะ วิ่งอะไรเมื่อกี้นี่
วิ่งมาราธอน
<laughs> วิ่งมาราธอน <laughs> เรียบร้อยถ้าเอามอไซค์มาเป็นไงพ่อบัตรเรานี่
สบาย
จบข่าวเลยวันนี้ ทิ้งนกทิ้งหนูเลยนะครับผมไม่เอาชีวิตรอดก่อน
ดีกับเราไม่นก
โอ้ ดูครับพี่น้องครับ คงจะยาวทีนี้
เขาง่ายใช่กับเขาแม่ของพ่อนะ
ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวมาจัดการ
มันร้อนจริงๆครับวันนี้
ร้อน
ร้อนแป๊บเดียวแล้วก็ ฝนมาเลยครับ <laughs> เอาแอดรถปิดประตูไหนแอดรถ โอ้เอาพวกควรตากฝนทำ กันศาสตร์ให้นะครับเอาข้างเดียวก็ได้พ่อ
บ่มีสมบัติ
โอ้ครับเอาข้างเดียวพอข้างเดียวพอ นะครับโอ้
เขาอยู่ล่างนี่หรอก บ่ลื่นหรอก
ต้องหัวมันชื้น มัน
ว่า เจ้าคือไอ้ คนขับรถนี่ต้องดูแลนักเรียนดีๆนะครับนักเรียนสมบัตินะครับ
ไม่ได้
อย่าให้เปียกฝนนะเดี๋ยวลูกเขาเป็นไข้เดี๋ยวยุ่งเลยนะครับ เอาเด็กชายสมบัติว่าไง
ครับ
อย่าไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมันร่วง เอามานั่งนี่
นั่งได้ครับ
เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอดูว่าพวกเราจะไปไหนแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า มีปัญหาแล้วเหรอวันนี้นะครับ
ฝนดีครับฝนดีครับ
จะหยุดตอนไหนแต่ว่าช่วงนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ก็โอเคอยู่ครับเดี๋ยวเผื่อมันนั่นเนาะเผื่อมันหยุด ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามพอดี
มันหยุดอยู่แล้วล่ะมันหยุดไม่ได้
มันหยุดอยู่แล้วล่ะ
มันต้องหยุด
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไม่หยุดก็จะชวน เด็กชายสมบัติไปอะไรนะยิงลูกแก้วนะ เอาพอแล้วพ่อพอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วพ่อบัตรนั่งหน้าหรือนั่งหลัง
เขายับรถไปจัง
ยับได้ไป
ฮะ
นั่งได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเนาะ
ค่อยไหลยับรถ
แล้วมันก็หาแล้วแล้วก็หาเดี๋ยวก็หาแล้ว
โอเคโอ้ย ครับสวัสดีนะครับ ตอนบ่าย 3นะครับบ่าย 3พอดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ฝนนะครับโอ้โหฝนแรงจริงๆครับพี่น้องครับ แบบ ลมแบบกระโชกแรงครับผม <laughs> รถนี่จอด ข้างทางสองรอบ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่หมายใหม่แล้วครับพี่น้องครับทีนี้เป็นโคกเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าลงไปแบบ เหมือนทุ่งนามันคือมันไปไม่ได้ครับทางขาด นะครับถนนขาดนะครับเพราะว่าน้ำมันเซาะ นะครับทีนี้ก็เลย นะครับแวะมาตรงโคกอีกนะครับ บริเวณ เลยมาอีกนิดนึงครับนะ วันที่พอบัตรได้นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับวันนั้นนะครับก็เลย ผ่านมานะครับ ฝั่งนี้ นะ ทีนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะครับนกก็พอมีขันครับพี่น้องครับ นะต้นสวยๆก็ ยิ่งสวยกว่าเดิมครับทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า แดดไม่ออกครับพี่น้องครับพอแดดไม่ออกแล้วทีนี้ต้นแบบที่โล่งๆครับไม่มีใบอ่ะวางพะเนียดได้เลยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ วางพะเนียดได้เลยนะครับ อย่างเช่นพ่อบัตรนะครับแกไปวางข้างล่างนะครับถ้าเป็นช่วงแดดๆนี่ นกนี่หอบแน่ๆครับแต่ทีนี้มันเป็น ฝนลงตกใหม่ๆแล้วไม่มีแดดนี่เหมาะเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับนกก็ขันตามเนี่ยนะครับโคกต้องอย่างนี้ครับมีแต่ต้นใหญ่ๆครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ใส่ฝั่งนู้นนะครับพ่อควรก็อยู่ตรงนู้นครับผมถัดกันไปอีก นะครับ ครับเหมือน พ่อบัตรครูหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ พอจอดรถได้ก็ลงไปเลยครับผม <laughs> เห็นต้นหมอๆแกก็ดิ่งไปเลยครับพี่น้อง นู่นนะครับนก อาจการอยู่ตรงนู้น เอาโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูรอลุ้นนะครับวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรช่วงบ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้นะครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีตอน 4 โมงครับ ผมว่าอยู่ครับนกผมทำไมมันไม่ขันนะครับ นี่ย้ายเป็นไม้ที่ 3นะครับผม นะรถ มาตั้งแต่ตอนไหนไม่ทราบนะครับ <laughs> ดูครับพี่น้องครับ รถส้มนะครับ ผมก็รออยู่ข้างบนนู่นเพราะว่าเห็นแต่ปลายนะครับปลายต้นนะครับเพราะว่ากะดูนกกระปุดอะไรเข้าอยู่ นะครับแต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลุ่มพื้นที่แบบนั่นลงมานะครับผมลาดเอียงไม่เห็นนกไม่เห็นในรถมาตอนไหนเลยนะครับ พอออกจากป่ามันป่านี้มานะครับเห็นโอ้โหมันมาตอนไหนไม่ทราบเหมือนกัน โอ้คงต้องได้ย้ายแล้วครับพี่น้องครับนะ พอควรก็ไปเอานกลงแล้วครับ คือเขามาขุดมันนะครับเขามาขุดมัน นะครับผมเอ้าโอเคครับ ยังไงขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ไปเอานกลงก็เดินหาสักครู่หนึ่งนะครับไม่มีต้นใส่เลยครับเพราะว่าต้นเมื่อกี้ถือว่าเหมาะแล้วนะครับต้นกระถิน นะครับก็เลย มาดูเวลานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 17นะครับ5 โมงพอดีครับผม 17.00 น.นะครับก็เลยพอแล้วครับพี่น้องครับสำหรับ เจ้าส่งท้ายนะครับวันนี้ก็ 3 ไม้นะครับ3 ไม้ด้วยกันนะครับไม้แรก นั้น2นะครับไม้แรกนั้น นกไม่เข้านะครับก็เลยย้ายออกจากป่านะครับมา ใส่ไม้ 2เพื่อที่จะรอย้ายนั่นเองนะครับพอย้ายมาไม้นี้ก็ โอ้โหต้นไม้ดูครับพี่น้องครับแบบไม่มีครับ มีต้นสูงนะครับก็เลยแบบค่ำแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่นกต่อก็เลย พอแล้ว <laughs> นะครับเอามาฝึกให้กินหินกินดินดีกว่านะครับสำหรับเจ้า ส่งท้ายนะครับก็ยังติดดิ้นอยู่ครับนกยังดิ้นดิ้นดิ้นตลอดเลยครับผม นะก็เลยลงกินหินกินดินฝึกไว้ครับพี่น้องครับเพราะว่า นกเนี่ยยังไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ย นะครับให้เราฝึกตรงนี้เดี๋ยวให้เขา คุ้นชินตรงนี้นะครับให้กินหินกินดินนะครับ ตรงนี้เลยเพราะนกไม่ได้กินทั้งวันนะครับ นะก็เลยอาศัยช่วงนี้ฝึกกินหินไปด้วยนะครับเนาะ ฝึกทุกอย่างครับช่วงฝึกนี่นะ โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอพ่อควรนะครับกับ พ่อบัตรนะครับพ่อบัตรอยู่ข้างล่างนู่นนะครับพี่น้องครับนู่นครับ นู่นนะครับอยู่ตรงนู้นแหละนะครับ นะตรงเถียงนานะครับมันมีเถียงนาอยู่ นะครับนกตัวหนึ่งแกใส่ตรงนั้นครับเจ้าฟ้าประธาน แล้วก็เจ้าอะไรฟ้าอะไรสักอย่างนะครับที่ตัวเสียงเล็กอะขันดีๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะส่วนบริเวณดูครับไม่มีครับไม่มีต้นไม้ใส่แล้วนะครับไปก็นู่นเลยครับทีนี้ไกลเลยครับเป็นโล ก็เลยพอแล้วนะครับผมเอ้ายังไงเดี๋ยวรอลุ้นกับสอง ท่านอาจารย์นะครับจะเป็นอย่างไรจะมีแต้มหรือเปล่านะครับรอชมครับพี่น้องครับมาแล้วครับผมทีมงานเริ่ม ทยอยนกลงแล้วนะครับ อาจารย์ใหญ่ผมเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ลงไป สงสัยไปขุดมันช่วยเขามั้งครับนี่ <laughs> ถ้าไม่แข็งแรงจริงนี่อย่าเล่นกับสองตัวนะครับผม <laughs> ยิ่งเป็นดินแบบฝนตกใหม่ๆอย่างนี้จบเลย
ทำยังไงเนี่ย
เอาเดินเร็วหน่อยเร็วหน่อยพักหลายรอบจังฮะ
เนี่ย
<laughs> ลองดูแล้วครับ โอ้โห เศร้าทำไมตาสีเหลืองพร้อมนี่เห็นว่า ตาสีเหลืองพร้อมเลย
กันแค่
ฮะ กันอะไรนะ
ไม่กันอะไรใส่มันเทไปเลย ทำทุกอย่างแหละ
หมายถึงว่าบอกให้แบบ คล้ายๆนั่นเหรอคล้ายๆไอ้กรมทางหลวงหรือเปล่าให้เห็นว่านี่หลักกิโลนะใช่ไหม ให้นกเห็นใช่ไหมว่าให้ระวังนะ
ให้ระวัง วันแรกว่าใส่มันไม่ขันเลย มันมองไอ้ตัวหนึ่ง
มันตกใจ
นี่อะไรวะเหลืองๆ
เอ้าไม่เข้าเลยเหรอพ่อตัวข้างล่างนั่น
ไม่เข้า บนก็ไม่เข้า
เอา
มันไม่เข้าก็มันไม่เข้า
มาสองแล้วสามกับของผม ควรก็มาหนึ่งเหลือหนึ่งตัว รอลุ้น <laughs> วันนี้
มาลิ้นมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องครับมา
ใบต้นมะขาม
ตัวสุดท้าย ก็ถือว่าวันนี้ก็ สุดยอดเนาะวันเนาะ
สุดยอดทั้งฝนตกแล้ว
เป็นไงพ่อควรตัวสุดท้ายเป็นไงพ่อ
บ่คือมันมีเขาเจ้าสามมันอยู่หัน น้ำเสาะร่องมัน
ครับ
เขาเลยมาสาม
ครับผม
ของฝนแห้งเนาะ
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็
ธรรมดา
ค้อนบายซ้ำมันได้ต้อนกเนาะเฮานี่
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผมวันต่อไปก็ยังมีนะครับ
อากาศมันบ่โล่งจังแม่นเบิ่งนี่
มีไหมพ่อ
มีทุกวัน
มีทุกวันถ้าไปเถียงนาป่ายาง
ไปป่ายาง
มันมีแผลนะครับมีแผลตอนนี้
ว่ามัน
ยางเจอเลย
พอบัดสินั่นเนาะเห็น
เนาะพ่อบัดนี่ใส่ได้เพราะว่าไปก่อนเขาครับผมเขายังไม่ลงรถเลยพ่อบัดกระโดดรถลงรถแล้วนะครับ
ไปแล้วเบิ่ง
บ่ได้บ่เคยมาบ้าน
ที่แต่ว่ามันเหมาะอีหลี
เอาพ่อเคยมาอยู่
มันก็มีนกกัน
โอ้แต่ไม่เคยได้สักที
ไปหากันด้วย
มันบ่ได้เงินมันมากำพูดกับหาเสียหยาจะมันกัน
ครับผมก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวก็คงจะมาละอีกไม่นานไม่วันใดก็วันหนึ่งแหละ
ซ้อมนกไว้ซื้อดอก
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เสียใจหรอก สนุกแล้ว ทุกวัน
แต่เรื่องที่เสียใจมีอยู่แล้วใช่ไหม
มีแผลอยู่
มีแผลอยู่นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ ยังก็ต้องขอบคุณพ่อควรวันนี้นะครับ ที่พานักเรียนสมบัตินะครับ มาส่งต่อนกนะครับวันนี้
เดี๋ยวก็ถืกแสแล้วนักเรียนรุ่นนี้
เดี๋ยวก็โดนไม้เรียวนะครับผม บอกไม่ฟังนะ บอกว่าให้เอาตัวเดียว เอาสองตัวนะครับผม เอาเลยนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ โอ้ ฟ้า
มาอีกแล้วคุณ
ตั้งเขามาอีกแล้ว
บ่เปิดจักเทื่อแม่ตะพัดใส่นกตอนค่อนบ่ายมา
ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ พ่อควรครับคุณ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะพ่อเนาะ ครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่
พ่อบัตร ขึ้นรถ เดี๋ยวไม้เรียวฟาดเลยนี่ ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม เออ